วันนี้มาอยู่กับช่อง Let's Go นะ วันนี้มาอยู่กับมอเตอร์ไซค์ X-Max 300 นะครับ ก็เป็นตัวที่ใครๆก็ชอบนะ เป็นตัวที่วัยรุ่น Big Scooter ส่วนใหญ่ก็เลือกไว้นะ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะราคานะอยู่แถวๆประมาณ180,000กว่าๆไปจนถึง190,000นะครับ แล้วแต่ร้านค้านะว่าร้านไหนจะขายเท่าไหร่ ตัวเนี้ยแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีเรือนไมล์2อันนะ ก็คืออันบนนะเอาไว้แสดงความเร็ว แล้วก็ปริมาณน้ำมันความร้อนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเอาไว้แสดง entertainment ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเอาไว้ดูเพลง หรือว่าเอาไว้ดูแผนที่ หรือว่าเอาไว้ดูรอบการขับอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถตั้งค่าได้นะ หลายๆคนก็ชอบนะ หน้าจอแบบนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบแบบอยากให้เป็นดิจิตอลครึ่งนึง เป็นเข็มครึ่งนึงมันดูเท่ดีนะครับ แต่ใครชื่นชอบแบบนี้ก็โอเคนะ สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็เห็นชัดเจนดีนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟหน้านะ ไฟหน้าตัวนี้หลายๆคนก็มีข้อสงสัยนะ โอ้ ชอบไฟหน้าแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เป็นตัว X เลยนะ ถ้าเวลาเปิดมาก็มันจะดูคล้ายๆตัว X นะ ดูจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะ ไฟท้ายก็ Full LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะขยับไปอยู่ทางด้านบนนะ จะไม่ได้อยู่ข้างล่างเหมือนกับตัวก่อนนี้แล้วนะ ถือว่าออกแบบได้ดีนะ ตัวนี้ก็ถือว่าออกแบบได้ทันสมัยนะครับ ชิวเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะ แต่ว่าต้องใช้หกเหลี่ยมในการขันนะ ไม่ได้ปรับได้เลยเหมือนฝั่งทาง Honda ส่วนเบาะตัวนี้ก็ถือว่านั่งสบายนะ นั่งโอเคเลยนะครับ แต่ว่าตัว TechMax เนี่ยที่เป็น Climax ของปีนี้เลยเนี่ย เบาะนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นั่งนี่แบบสบายมากนะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์เบาะนี่สวยมากๆนะ แต่เบาะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะครับ หลายๆคนก็เอาไปปาดไปทำกันมานะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ เบาะเก็บสัมภาระเนี่ยก็เก็บได้ค่อนข้างเยอะนะ ปริมาณการใส่เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ถ้าพูดเป็นปริมาณลิตรเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะ ก็เอาเป็นว่าเก็บหมวกกันน็อกได้2ใบแบบเต็มใบนะครับ แล้วก็เก็บสัมภาระตรงกลางได้อีกปริมาณหนึ่งเลยนะ ก็ถือว่าครบคุ้มค่านะ เวลาออกทริปไกลๆอย่างเงี้ย ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะ รถใหญ่ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนปัญหาที่เจอนะในกลุ่มอ่ะ ผมก็เข้าไปดูในกลุ่มมาบ้างนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่อะไรเงี้ย ว่าหมดเร็วอะไรเงี้ย แต่ว่าแบตเตอรี่อ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะรับประกัน 6 เดือนนะ ถ้ามีปัญหาก็เอาไปเคลมที่ศูนย์ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพิกัดนะ 300 ซีซีนะครับ กระบอกสูบก็อยู่ที่ 292 ซีซีนะครับ ก็ถือว่าแรงนะ แรงมากๆนะ ใครที่ขี่ตัวเล็กๆก็อาจจะมีหน้าโยกบ้างนะ เวลาบิดออกตัว torque มันค่อนข้างเยอะนะครับ ยางหน้าเนี่ยจะเป็นขนาด 120/70 R15 นะ ส่วนยางหลังอ่ะ 140/70 R14 นะ ก็คนละไซส์นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ ตัว X-Max นี่ก็ถือว่าไม่มีปัญหาทางด้านการขับขี่นะ หลายๆคนก็ชอบนะครับ ถังน้ำมันนะครับ จะบรรจุได้ 13 ลิตรนะ บรรจุเต็มอ่ะได้ 13 ลิตรนะ คนที่ขี่อ่ะผมเช็คจากในกลุ่มอ่ะ ส่วนใหญ่นะ ก็จะขี่ได้แถวๆแบบ 28-29 กิโลลิตรนะก็ถือว่า 13 ลิตรเนี่ยก็ขี่ประมาณ 300 โลอ่ะตีไปสักประมาณ 300 โลนะครับก็ถือว่าไปถึงเกือบแถวแถวนครสวรรค์นะก็ถ้าออกจากกรุงเทพนะครับก็ไปเติมแถวอ่างทองแถวอะไรก็ไปต่อได้ถึงพิษณุโลกเลยนะก็ถือว่าโอเคนะถ้าใครจะซื้อมาออกทริปออกอะไรนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะสถานที่แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับจากร้านสมพงษ์เจริญยานยนต์ซอยวัดศรีวารีน้อยนะอยู่แถวแถวมหัวเฉียวนะขับรถเข้ามาในมหัวเฉียวอ่ะมานิดเดียวนะครับประมาณ1กิโล2กิโลก็ถึงนะอยู่ซ้ายมือนะครับส่วนใครที่จะมาจากลาดกระบังนะครับก็เข้ามาทางซอยลาดกระบัง54นะขับมาเรื่อยๆนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามตลาดลองมาซีเออร์นะมีรถให้เลือกหลายรุ่นเลยนะว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางรุ่นที่มันไม่มีก็สั่งได้นะทุกคนนะก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับลองสแกน QR code ตรงที่หน้าจอนะครับแล้วก็สอบถามทางร้านดูนะผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ยืมรถในการถ่ายทำในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะหรืออยากให้ลง detail ข้อมูลอะไรนะครับก็สอบถามได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ